CLC Online ผู้ช่วยเตือนคุณเมื่อถึงกำหนดรอบการสอบเทียบ และช่วยให้คุณค้นหาใบ certificate หรือรายละเอียดงานที่เคยสอบเทียบมาแล้วได้สะดวกยิ่งขึ้น หากคุณเป็นคนหนึ่งที่เมื่อต้องการค้นหาใบ certificate และต้องเจอกับเอกสารต่างๆ มากมายแบบนี้ เตรียมสอบเทียบเครื่องมือ ไม่ทันวัน audit หรือแม้แต่จำไม่ได้ว่าสอบเทียบเครื่องมือใดไปแล้วบ้าง CLC Online จะช่วยให้คุณได้คำตอบทั้งหมดนี้ในโปรแกรมเดียว เพียงแค่ล็อกอินเข้าระบบ CLC Online ผ่านหน้าเว็บไซต์ของเรา คุณก็สามารถตรวจสอบประวัติการสอบเทียบ คุณสามารถค้นหาข้อมูลจากวันที่สอบเทียบ ชื่อเครื่องมือ แบรนด์ โมเดล หมายเลขควบคุม หรือค้นหาจากเลขใบ certificate เพียงแค่คลิกค้นหา รายการที่คุณเคยสอบเทียบกับเราก็จะแสดงข้อมูลออกมาทั้งหมด คุณสามารถเลือกไฟล์ที่ต้องการดาวน์โหลด หรือเลือกทั้งหมด คลิกตรงนี้เพื่อดาวน์โหลด หากคุณต้องการดาวน์โหลดและจัดเก็บใบรับรองเป็น soft file ก็แค่คลิกที่นี่ก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย หากคุณต้องการขอใบเสนอราคาอีกครั้ง ก็แค่คลิกที่นี่ สามารถค้นหาตัวอย่างใบรับรองการสอบเทียบ จากประเภท scope การรับรอง หรือจากประเภทเครื่องมือวัดก็ได้เช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้น คุณยังสามารถใช้บริการสอบเทียบเครื่องมือจากเราง่ายๆ เพียงแค่เลือกอัปโหลดใบขอรับบริการ เพียงแค่นี้ คุณก็สามารถดูประวัติงานสอบเทียบของคุณ ดาวน์โหลดใบ certificate หรือจะเข้ารับบริการสอบเทียบก็เป็นเรื่องง่าย และการวางแผนกำหนดวันสอบเทียบในรอบต่อไป ก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่ล็อกอินเข้าระบบ CLC Online ง่าย ครบ จบในที่เดียว